สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ มาดู อ่า มีเรื่องให้ทดลองอีกแล้ว ไม่แน่ใจนะคะว่าท่านอื่นทำเหมือนปิ่นหรือเปล่า ปิ่นมุกทำแบบนี้ เออ มีข้อสงสัยนะคะ ท่านใดที่มีความรู้ ปิ่นมุกอยากถามนะคะว่า รวยล้นฟ้า นี่นะคะ รวยล้นฟ้าที่ให้ดูอยู่เนี้ย เป็นของจีนหรือของไทย ท่านใดที่พอมีความรู้นะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเป็นของจีนหรือของไทย นี่ ไม่กล้าขายนะคะ กลัวเป็นของจีน ถ้าท่านใดรู้นะคะ บอกปิ่นมุกหน่อยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาดู ผ่าบอนสี แล้วปิ่นมุกไม่ได้ใส่กล่องนะคะ ผ่าบอนสีของปิ่นมุกคือแช่น้ำเลย ผ่าแล้วแช่น้ำ มันจะรอดไหม อยากทดลองก็เลย อ่า เอามาทดลองดู นี่ เราไม่รู้ว่าเขาจะรอดไหม อันนี้คือทศกัณฐ์ผ่าแล้วนะคะ ยัง โอ้ มีโผล่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่นี่มีโผล่ออกมาแล้ว อันนี้คือทศกัณฐ์ เออ ผ่าแล้วมาแช่น้ำ ไม่เคยทำอยากลองนะคะ แต่ละตัวนี่คือ <laughs> นี่เรามาดู เอ่อ เศรษฐีพันล้าน ผ่าแล้วมาแช่น้ำ เศรษฐีพันล้านนะคะ มาแล้วเหมือนกันนะคะ เศรษฐีพันล้านนี่ มาแล้วมาแล้ว นี่ อันนี้ก็เริ่มโผล่ละ เดี๋ยวเอาออกหน่อย เริ่มมาแล้วนะคะดู นี่เศรษฐีพันล้านอะไรอีก อ่า อันนี้อะไร อันนี้องค์หญิงทอฝัน นี่องค์หญิงทอฝัน ผ่าไปละ อันนี้อะไรนู่นอันนี้ชาละวัน ชาละวันเราก็ผ่าละ นี่ มาแล้วด้วย ชาละวัน ชาละวัน นี่ดูตุ่มชาละวัน มาแล้วนะคะ ตุ่มชาละวัน เออ ได้ผล ได้ผลดีเหมือนกันนะเนี่ย ปกตินะคะ ถ้าไม่ใส่กล่องนะคะ ไม่ใส่กล่องปิด เราก็ไม่กล้าเอามาแช่น้ำ แต่ว่าเราอยากทดลองนะคะ อันนี้นาง นางสุชาดา เออ มาแล้วจริงด้วยนี่ ตุ่มเขาเริ่มมาแล้วนะคะ นี่นี่ เห็นชัดๆเลยนี่ นี่ เริ่มมากันแล้ว เออ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เอามาแช่น้ำไว้แบบนี้ ถ้า ถ้าท่านใดนะคะ กลัวนะคะ อันนี้อะไรยอดมงกุฎ ถ้าท่านใดกลัวนะคะ อย่า อย่าทำตามนะคะ เผื่อแบบ เอ่อ ไม่มั่นใจ แต่ว่า Pinmook คืออยาก อยากรู้อยากลองมาก อันนี้จุลพล จุลพลก็มาแล้วนะคะนี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้ชายชน ชายชนจะเป็นสองกระถางข้างในนี่นะคะ มีของ Pinmook มี เอ่อ ลูกเขาต้นหนึ่งแต่ยังไม่ขายนะคะ เอาไว้ก่อน อันนี้อะไรแสงพระธาตุ แสงพระธาตุก็เริ่มมาละ อันนี้นางสวาหะก็มาแล้วนะคะ สุดรัก เออ ขุนไกรก็มีนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูขุนไกร ผ่าไปแล้วนะคะนี่ เริ่มมาแล้วด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวถ้างอกเยอะแล้วแยกได้ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แล้ววันนี้จะให้มาดู อ่า บอนสีที่เพาะจากเมล็ดของ Pinmook เพื่อนๆดู ดูสีแดงป้ายนะคะ คือสวยมาก อันนี้คือตัวอย่าง นี่ สวยมาก มีสีแดงป้ายทั้งๆที่แบบ พ่อแม่ไม่ได้สวยอะไรเลย ไม่ได้ป้ายเลยนะคะ แต่ลูกออกมาป้ายซะงั้นก็มี แล้วก็จะมาแจ้งพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่า เรามี เรามี เอ่อ ลูกในจันหนวดเขี้ยวนะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันพี่ๆ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะคะ มีแบ่งปันแล้วนะคะ ลูกนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ แล้วก็เมล็ด เมล็ดรอบนี้เป็นเมล็ดนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เมล็ดรอบนี้เป็นเมล็ดนายจันหนวดเขี้ยว แม่ไก่เดชา พ่อนายจันหนวดเขี้ยว พ่อหยาดฝนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ แอดไลน์ Pinmook เข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งสั่งซื้อต้นไม้แล้วก็สั่งซื้อเมล็ดนะคะ อันนี้เป็น ที่เพิ่งแยกหลวงสุรศักดิ์ หลวงสุรศักดิ์กับ หลวงสุรศักดิ์กับหงสุวรรณนะคะ อันนี้หงสุวรรณยังเป็นเบบี้อยู่ เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดู อันนี้นิลเสนนะคะ นิลเสนที่เราแยกลงเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่นะคะ ก็มาให้เพื่อนๆดู Pinmook ทดลองอีกแล้ว ทดลองไปเรื่อยนะคะ ทำแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลดีไหม แต่เขี้ยวออกมาเยอะมากๆ รู้สึกว่าจะขึ้นเร็วด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากลอง <laughs> เหมือน Pinmook ลองทำได้นะคะ มันไม่มีกรอบอะไรที่แบบตายตัวว่า แบบนี้จะไม่ได้แบบนั้นจะไม่ได้ อันนี้เราทดลองนะคะ นี่ ดูแต่ละชื่อรอแบ่งปันพี่ๆนะคะ ถ้าออกมาได้นะคะ ถ้าแบบเขาเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเมล็ดนะคะ มีแล้วนะคะ แม่ไก่เดชา พ่อหยาดฝน พ่อนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ มีแบ่งปันนะคะ แอดไลน์ Pinmook เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ